อุ้ยงามแห่งจ้ะเอาสร้างเก็บ
เอาตัวใดก่อนเฮา
เอาเลยเอาเลยระวังดอกคุณรุด
โอ้ย
สุดยอดจ้ะสุดยอด จุ่มนี่ งามแห่งจ้ะงามแห่งอุ้ย ผึ้งหวานจุ่มนี่จ้ะ อุ้ย สุดยอดแท้ จุ่มสาวเลยจ้า
โอ้ย จักดอก
สี่
โอ้
อุ้ยเบิ่งฟังนี่เพิ่นเห็นสามเนาะ
ย
สิมาน บ่ยากจ้ะ มานอนทาจนแจ้งเอาแล้วสิ่งที่ตามหา แดงไงแดงงามจ้ะ เอาไปที่ก่อน เห็ดชนิดนี้ขาเป็นเอกลักษณ์แห่งอย่างงาม อุ้ยดอกงามๆจ้ะ ปลาลางก็สมบูรณ์ ยอดเลยจ้า สวัสดีจ้าวันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูเด้อจ้ะ หารุ่นหาชมกันว่าสิได้สิมานมาจ้ะผู้ทั้งหมัดสังหอมไปแล้วเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า ไปเดินตอนเช้าๆจ้ะ ผึ้งแดงสี่เป็นหมูเลยจ้ะ เอาไปสิมานเอาหัวรุดจ้ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาอย่างนี้ นี่จ้ะ เอาซะ สามเห็นสาวฝนเก็บเพิ่งเลยยังมาหาจ้ะ เป็นหมูอยู่
เปล่าเด้อครับ
มาพี่อีกเลยพี่
ดิ
เฮ้เฮ้ เฮ้เออนั่นต้นนั้นก็อะไร หัวรุดแล้วไป
เอาหัวมันไปนี่
เก็บเอา
หมดก็มี พี่น้องมาแล้วครับ
คุณจ้า เห็นอยู่บ่ พี่ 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 โอ้ เหยียบอยู่เนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย แดงงาม แดงขาลายจ้ะ สุดยอดเลยจ้า ดอกนี้ อีกหนึ่งดอกจ้า เห็ดบดดินดอกนี้ ขาเป็นขาเลยจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะ อีกสองสามดอก ดอกสองดอกงามแฮงจ้ะ เห็ดผึ้งสะ ดอกงามแฮงจ้ะ ดอกขาลายเด้อจ้ะ จ้า พอแล้วหมู่หนึ่ง มาเอาดอกแรกงามๆ กัน ไป สุดยอด สุดยอด ถึงแดงงามแฮง
โอ้ อันอื่นนี่คักเด้นี่ นั่น โอ้ โพ่น อยู่น้ำโพ่นบ่
งามแฮงจ้ะ ไป โอ้ย นี่ งามแฮงจ้ะ งามแฮง ห้อยฝาวเลย อ่ะ หัวหลุด ย่างมา ว่างอยู่จ้ะ ผึ้งดำ ผึ้งแสบออกแล้วจ้า เห็ดผึ้งแดงจ้า ดอกงามจ้ะ โอ้ย ขาลายใหญ่สมชื่อแฮง ขาแบบใหญ่ เอาหัวหลุดเลยจ้ากู โอ้ย เห็ดบดดิน
เอาได้บ่เนี่ย
เอามาเบิ่งมาค่ะ สิได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ย เอาได้อยู่อะ
ได้อยู่
ผึ้งแดงใหญ่แล้วจ้ะ โอ้ยเห็ดแสบเห็ดแสบจ้า นี่จ้ะ เลี้ยงขาลาย เดี๋ยวรอเพิ่นเอาไว้จ้ะ เราก็ต้องคุณด้วยตรง พี่จ้ะ ใส่ โอ้โหข้างในเป็นจ้ะ ไม่ใช่อีก ใช่ละ
เรื่องนี้เลยจ้ะ
เห็นแล้วมันไม่เห็นเพิ่น
ใบไม้ปิดบ่
ใช่ นี่ โอ้
ฮะฉันว่า
อยู่ไกลจากของโพด โอ้ย บดดินเดี๋ยวกำลังเริ่มงามจ้ะ
นี่นะครับ
กินยังสั่ง
กินยางครับ
หวานบ่
ไข่ผสมอยู่ครับ
ดอกจุ่มที่นี่จ้ะ
เกือบแนมบ่เห็นครับ ตอนนี้เวลาจะโมงแล้วสักฝน
ท้องโมงจ้ะ เห็ดชนิดนี้ขาเป็นเอกลักษณ์อย่างงาม ใช่ละ โอ้ย มันขึ้นมาได้จ้ะ คนจังสิรอออกจ้ะ ดอกงามจ้ะ ถึงสางงามจ้ะ
ชิดเพิ่งสาดออกนี่เฮ็ดยังสิออกสักคน
ละโงกจ้ะ
แต่ว่าเห็นเขาได้อยู่เนาะ
แม่น ยอมันก็เหยียบเนาะ
เหยียบจริงก็มีเด้อครับ จะออกหลายออกหน่อยเบิ่งเอาเด้อครับผม ปวดนะ เฮ้ยเห็นหห้อยเกิบครับ
โอ้ย
เป็นยังครับแสบคือเก่าแล้วครับผม มา
ดอกสวยๆงามดอกหน่อยเพิ่น
คาดว่าสิได้เก็บอีกหลายมือเด้อครับแต่สิเป็นสิ แต่ละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ สองดอกสวยๆ ผึ้งหวานจุ่มนี่จ้ะ อุ้ย สุดยอดเลย จุ่มสาวเลยจ้า สีงามแฮงจ้ะ อุ้ย ผึ้งหวานเขาเหยียบจ้ะ เห็ดผึ้งสาบจ้ะ อุ้ย งามแฮงจ้ะ เอาสร้างเก็บ
เอาตัวใดก่อนเฮา
เอาเลย เอาเลย ระวังดอกเพิ่นหลุด
โอ้ย
สุดยอดจ้ะ สุดยอด
เอาทีละดอกเนาะ
แม่นจ้ะ ผู้ที่สาวฝนเคยไปเอาก็ไปซ่อม มันก็ยังบ่ทันออกจ้ะ ออกก็สิบ่ทันหลายนะสังนะ
แม่นครับ
แล้วก็สิไปซ่อมอีกอยู่จ้า ความสวยความงาม ไปอีก โอ้ย
โอ้ย
มันๆ ค่ะ มันๆ ดูมันสาวฝน เป็นไดคือโผล่คือเหลือแท้ เห็ด รักแฮงจ้ะ สมบูรณ์คัก
ครับพี่น้อง รอหากับสาวฝน มานอนกับบ่ได้ไต่เห็ด
นอนจะแจ้ง
นอนอย่างเดียวครับ
นอนอยากนอนแน่พี่น้อง นอนจะแจ้ง เขาไต่เห็ดไม่ได้สนใจเลย
แดงขาลายหรือแดงสี ขาลายน่าจะแบบมันหน่อย แม่น ขาลายเลยเฮ้ย
แม่น ถ้าเป็นตะอย่าง เป็นพันธุ์ใหญ่นะ
ข้างหน้าพุ่น อิหยังหั่นน่ะ คือส่งซีๆ
ไหน
เลยหลายมันบ่
เนี่ย คือว่าสีหลายๆ
เดี๋ยวดิ
โอ้ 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 โอ้
ที่ไปขอว่าถ้าเจ้าของเขานะ
ใส่ให้กันเนาะ
ฮะ
ใส่
นั่นอยู่
เออ นั่นดิ ไป ตั้งท่าก่อนจ้ะ อู้ฝุ่น
เออ
เก็บ
คอยบ่เห็น
อู้ฝุ่น ฝุ่น
นี่ก็ขาลายเลยนี่
ขาลาย เอา ปลาเห็ดได้ไหม เดี๋ยวไปตรงก่อน มีกล้องไปนำแน่ เอาไปพีกันนะ
อยู่นี่กำลังออกบ่
นี่
เห็ด ตรงนี้ครับ เอาอยู่บ่
บ่บ่บ่ไหว
บ่
ทุกคน เอาเก็บมา มันนี้ออกทีหลังบ่
ใช่
นี่
เอาไว้นี่
เอาแต่ดอกใหญ่ก็ได้
ขาลายดิเฮ้ย
ขาลาย จางมาเห็นเป็นแดงๆ เลยจ้ะ ลุยลุย
อู้ แดงขาลายครับผม
มันดอกหน่อยเนาะ
หน่อยจะใส่
หมดเด้อ หมดคันเด้อ
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาลายเด้อครับเด้อ
มีอยู่
มีอีกครับ ทางหน้าก็มีครับ ทางหน้าพี่ครับ แต่ว่าหมดหลาย
ใช่ละสะ
พอดี
บ่เห็นจ้ะ เออ
อ้าว ทางในก็มีสักคน
เห็น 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 ฮะ
ขออนุญาตด้วยครับ ขอเก็บออกมาก่อนเนาะ
อันนี้อยากให้นะ
สูง โอ้ย โอ้ย ดอกคน เดี๋ยวค่อยเอาเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอา เอาหยาก็เอาทั้งหมด
เดี๋ยวเอากินก่อนเนาะ
จ้ะ โอ้ย เกือบเหยียบจาง เอาดอกไหนก่อน หมดถึงกระจายเด้อ
โอ้ย เป็นแดง
ๆ รูดอีกเลย
นาน ว่าแล้วตาเนี่ยเพิ่นอีก
เบาๆ เด้อ เบาๆ
งามๆ เป็นอะไรที่สน
ดอกใหญ่เอาได้บ่น่ะ
โอ้ย เกิดทาจะโดนแล้วบ่
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเพิ่น จะเอาขาเพิ่นมา โอ้ย
ดอกให้ไปเชื่อ
เอาเบาๆ ซะ เก็บค่อยๆ เด้อ รูดเบิดเด้
เดี๋ยวค่อยปาดขาทีหลังเด้อครับผม แห้งๆ เป็น
เดี๋ยวเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางกันจ้ะ ลุยซะลุย ไปข้างในกัน
ใจเย็นเด้อครับ เดี๋ยวขาได้เด้อชอบมันตัวข้างในเห็นบ่
ดอกหน่อย เอาออกไปนี่ โอ้ มันคันคืออะไรเถอะล่ะซะ
เออ เอาไว้ เอาไว้
จะได้นั่งเก็บไว้มันคัน เก็บ เฮ้ย สิมาน บ่ยากจ้ะ มานอนทาจนแจ้ง
อีหยังนี่อีหยังนี่
เอา อีหยังสั่ง
เพื่อน
โอ้ยนึกว่าละโงก ดีใจเบิด
เด้อ
อ่ะลงไกลๆ เอาไปค่ะ เก็บเลย มามา แม่นเบิดเลย หัวเป็นแดงๆจิ้มๆนะ
อืม
มา หัวอยู่แต่ใบตอง มันหาม น้ำบาย เอ้ยเก็บเก็บ อุ้ยฝุ่นไปเลยตัวนี้
อิหยัง เอ้ย
เออ
โอ้โห
เอาฝุ่น หากุ๊กใหม่ คือเห็นอีกว่าซ่า
ไปยัง
สะฝนเห็นได้
ไป
คนละทางบ่ โอ้ย พี่ ไปเลย
ไม่อยู่เลย
แม่นเบิดจ้ะ
หมด
แม่นตัวนี้ สร้าง
เก็บก็ค่อยไปค้าเนาะ
จ้ะ
โอเค
มันว่าแดงสี่
มา
แดงสี่
โอ้ขาดเบิดแล้ว
แดงสี่กับสีลายปานนี้ก็ม่วนจ้ะ เนี่ยไปทางใดก็เห็นหลายแฮง โอ้ยยังมีสอนอีกอยู่บ่ดิ พี่มา พี่ ยังเอาไหม นั่นดิ เอาไก่ไก่เฮ็ดโอ้ย เห็นอีกบ่ซะ อุ้ยดอกบาน มันมีจูมอยู่ อุ้ยดอกงามๆจ้ะ ปลาลางก็สมบูรณ์ ยอดเลยจ้า ผึ้งไว้ โอ้ย
ดอก
สี่
โอ้
อุ้ยเบิ่งฟังนี่เพิ่นเห็นสามเนาะ
ย ไป
แดงไงแดงงามจ้ะ เอาต่อที่ต่อ โอ้ยหัวรุดจ่อย ตัวนี้ปกไว้จ้ะ
ขึ้นมาไปตรง
โอ้ยจ้ะ หัวเพิ่นนี่สู้ไม่ค่อยกันหลุด เหมือนกัน นี่ใกล้ๆจะพ้น ตาเกียงหวาน งามเพ่งซะ
โอ้คือคัก
เงาเว้ย ซาเพิ่นกับสิโปกไว้คือเก่าจ้ะ อุ้ยพี่น้องเพิ่นก็เหยียบไปนำนี้ เพิ่นอยู่ใต้ใบตอง ที่จ้ะตัวนั้นเอาไว้ ตัวนี้ ไปจ้ะเอาให้ผึ่งไว้ต่อจ้ะ ผึ่งไว้จ้ะกันมา
โอ้โห
เป็นค้ายังไงจ้ะมัน ขาใหญ่มาก ผึ้งหวานจ้ะ ดอกน้อยดอกออกก็มี น้อยนี่ก็มีจ้ะ มีหลายดุน เต็มกำจ้า สุดยอดให้ผึ้งหวานให้จ้ะ โอ้ให้ผึ้งหวายให้ผึ้งหวานจ้ะฝนวะ เอาพีเตอร์จ้ะ สุดยอดเลยจ้า จ้าสาวฝนพามาสรุปยอดเฮ็ดผู้สองตามื้อนี้จ้ะ ปลาลางลงมาซ่อมก็ออกอยู่เด้อจ้ะแดงขาลายแดงสีออกใหม่จ้ะ โอ้ยกระตาบกแยงนี่เนาะสร้างเนาะ
เกือบเต็ม
เกือบเต็ม หมานอยู่จ้ะหมานเห็ดผึ่งแดงขาลายแล้วก็แดงซี่ผึ่ง
เบิ่งขา
หวาน เห็ดบดดินออกไหมเนาะทั้งผู้เนาะ
ครับ
อุ้ยหมานสุดยอดเลยจ้ะมันนี้ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้ารุ่นในคลิปต่อไป ว่าซาเฟิงก็สร้างกรุงสิได้สิมานเฮ็ดหยังให้พี่น้องมึงอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า